เมียวตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เจ้าสำนักที่อาจารย์ของข้าเกลียดมากที่สุดในโลกหล้านี้ โกรธก็ส่วนโกรธแต่ยังคงต้องออกเดินทาง หลังจากบอกลาเหมยหานเซี่ยแล้วพวกเขาออกจากเมืองไต้เฉิงมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ เดินทางได้ครึ่งชั่วยามกว่าในที่สุดก็มาถึงสำนักใหญ่อันดับหนึ่งในใต้หล้า สำนักหรูเฟิงแห่งหลินอีดูชื่อก็เข้าใจแล้วว่าสำนักหรูเฟิงปกครองหลินอีภายในเมืองแห่งนี้สร้างจวนเซียนใหญ่น้อยทอดยาวเจ็ดสิบสองแห่ง เนื่องจากแต่ละจวนมีพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตขี่ม้าตั้งแต่ประตูหน้าถึงประตูหลังต้องใช้เวลาหนึ่งมื้ออาหาร ด้วยเหตุนี้จวนแต่ละแห่งจึงถูกเรียกขานว่าเมือง แต่ละเมืองของสำนักหรูเฟิงปฏิบัติหน้าที่ของตนเองแบ่งระดับขั้นและระบบกฎเกณฑ์ชัดเจน เห็นชัดและแตกต่างจากสำนักหม้อต้มแกงอย่างยอดเขาสื่อเชิงซึ่งเป็นสำนักรากหญ้าราวฟ้ากับเหว หม้อต้มแกงหมายถึงทุกอย่างปะปนกันไปหมดไม่แบ่งแยกเหมือนหม้อต้มน้ำที่ใส่ทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งพืชผักทั้งกระดูก ไม่อาจเอามาเทียบเป็นอย่างเดียวกันได้เลยต่อให้เป็นคนที่เกลียดโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงเข้ากระดูกอย่างเซี่ยเหมิงขณะยืนอยู่ที่หน้าประตูเมืองก็ยังอดครั่นครามมิได้ <coughs> สำนักหรูเฟิงราชทายาทสวรรค์คำพูดนี้เป็นความจริงไม่ผิด พวกเขาเดินทางมายังเมืองหลักซึ่งก็คือเมืองใหญ่ที่สุดของสำนักหรูเฟิง กำแพงขาวหลังคาดำบนจรดฝืนฟ้าฝืนฟ้าดวงตะวัน ป้อมตระหง่านสีทิศออกตกเฉียงเหนือใต้มีหอศิลาดาราจร ประตูเมืองหลักทาสีแดงขอบทองถนนกว้างห้าชือถนนใหญ่ทอดยาวสุดสายตาพื้นปูลาดด้วยศิลาหลอมปราณขั้นสูงตลอดถนน หากได้ครอบครองศิลาประเภทนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่ยืนบนนั้นก็ผนึกรวมพลังวิญญาณได้แล้วแม้จะผนึกรวมได้ไม่มากแต่หลักการที่ว่ากอบเม็ดทรายก่อปราสาททุกคนย่อมรู้ดีด้วยเหตุนี้ศิลาเหล่านี้ทุกก้อนล้วนขายได้มากกว่าพันตำลึงทอง หมายถึงสะสมทีละเล็กทีละน้อยจนได้ปริมาณมหาศาลในที่สุดกอบก่อเม็ดทรายก่อปราสาทกอบเม็ดทรายก่อปราสาท เซี่ยจ้งยงเอ่ยอย่างทอดถอนใจมีเงินนี่มันดีจริงๆหวังฟูเหรินยิ้มหากมีเงินท่านเองก็อยากปูทางเดินที่เขายอดเขาสื่อเชิงด้วยศิลาหลอมปราณเหมือนกันไม่เชิงนะไม่ใช่อ่ะข้าจะปูที่ลานชุมนุมของทุกหมู่บ้านในโลกบำเพ็ญเพียรระดับล่างศิลานี้เปี่ยมด้วยปราณวิญญาณพวกผีเล็กปีศาจน้อยไม่กล้าก้ำกลายสหักสามารถปูศิลาเช่นนี้ไว้หมู่บ้านละหนึ่งก้อนยามเจอปีศาจออกอาละวาดศิษย์ของเรายังรุดไปจัดการไม่ทันก็ยังหลบหลีกได้เสี่ยจ้งยงพูดจ้อๆพลางกางนิ้วนับคำนวณแล้วเอ่ยและส่ายหน้าเอ่ยว่าเสียดายซื้อไม่ไหว เสี่ยเหมิงฟังแล้วก็ถอนหายใจตามยอดเขาสื่อเชิงฮะจนไปหน่อยใช่แล้วล่ะเจ้าจ้องยงพยักหน้างึกๆเหมือนโขลกกระเทียมล้วนเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญเหมือนกันไม่รู้สำนักรู้เฟิงเอาเงินมาจากที่ใดตั้งมากมายเช่นนี้เวลานี้เองชูวันหญิงซึ่งเงียบมาตลอดก็เอ่ยว่าท่านประมุขรู้หรือไม่ศิษย์ทั่วไปของนักรู้เฟิงออกกำจัดปีศาจชาวบ้านต้องจ่ายค่าจ้างพวกเขาเท่าใดข้าไม่เคยถามต้องจ่ายเท่าใดหรือชูวันหญิงชูนิ้วมือสี่นิ้วสี่ร้อยตำลึงเงินหรือ เสี่ยจงยองเบิกตากว้างแพงถึงเพียงนั้นเชียวหรือชูวันหญิงกล่าวว่าสี่พันตำลึงทองโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงมีพ่อค้าร่ำรวยอยู่มากสำนักรูเฟิงจึงหาเงินได้ง่าย อย่างท่านประมุขที่เก็บค่าจ้างวานรายละแปดสิบตำลึงเงินที่ไหนจะได้ตามพวกเขาทันซึ่งทั้งบางครั้งท่านแม้ยังไม่รับแม้แต่อัดเดียวชูวันหญิงกล่าวว่ากล่าวแววตาอ่อนโยนยิ่งนักไปเถิดเข้าเมืองกัน สำนักใหญ่มักมีธรรมเนียมเคร่งครัดในการปฏิบัติต่อผู้คนรับสิ่งของหลายวันนี้กองพิธีการของสำนักหรูเฟิงล้วนยืนอยู่ที่ประตูเมืองแม้พวกเขาจะยิ้มแย้มต้อนรับทุกคนแต่อาคันตุกะที่มาเยือนเป็นเช่นไรมีความสำคัญอย่างไรในใจพวกเขาล้วนกระจ่างแจ้งหากเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจรเล็กๆก็จะพาเที่ยวชมโดยรอบจากนั้นก็ยังพาไปยังที่พักรับรองเป็นอันเรียบร้อยแต่หากเป็นสำนักเล็กที่พอมีสถานะอยู่บ้างก็จะพาพบผู้อาวุโสคุมกฎที่แม่งานหลักให้ผู้อาวุโสเป็นผู้รับรอง ส่วนยอดเขาสื่อเชิงซึ่งเวลานี้ไต่เต้าขึ้นไปสู่หนึ่งในสิบสำนักใหญ่แล้วสำนักหรูเฟิงย่อมไม่วางโตให้การต้อนรับขับสู้พวกเขาเชิญไปพักผ่อนที่ห้องอุ่นรอหนานกงหลิวเจ้าสำนักหรูเฟิงจัดธุรการธุระในมือเสร็จก็จะมาพบอาคันตุกะอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติที่ห้องอุ่นในห้องจุดกำยางอำพันทะเลเข้มข้นพื้นลาดพรมนุ่มที่แทบจะมิดครึ่งเท้ายามเหยียบลงไป วางประดับด้วยต้นฉานฉาชานฉาออกดอกงดงามเย้ายวนต้นที่มีแปดดอกต่างสีสันกันในหนึ่งต้นเรียกว่าแปดเซียนข้ามทะเลต้นที่ดอกมีกลีบสีขาวแต้มแดงนิดๆเรียกว่าแต้มแดงห่มขาวต้นที่กลีบดอกมีลายริ้วสีแดงนั้นเรียกว่าพิงรั้วชดช้อยพวกนี้เสี้ยจ้งยงไม่เข้าใจแต่หวังฟูเหรินเข้าใจทุกต้นที่วางประดับอยู่ในที่นี่ล้วนเป็นของชั้นยอดของชั้นยอดที่ยอดยอดเลย เสี่ยเหมิงเองก็ไม่เข้าใจเห็นดอกชานฉาขาวดอกหนึ่งในนั้นบานน่ารักบนกีบอ่อนนุ่มมีจุดสีดำก็หนึ่งก็รู้สึกสนใจยื่นมือไปคิดจะลบลูบดูสักหน่อยชูหนิงห้ามว่าอย่าแตะเพราะเหตุใดล่ะ ชูวันหนิงเพียงส่ายหน้าเงียบๆหวังเฟรินถอนหายใจเอ่ยว่านั่นคือยวนเนตรอันล้ำค่าต้นนี้ขายได้นับหมื่นตำลึงทองเสี่ยเหมิงหดมือกลับด้วยสีหน้าเขียวคล้ำจากนั้นก็นั่งลงบนเก้าอี้ไทซือ รองเบาะนุ่มด้วยสีหน้าหดหู่เก้าอี้ไทซือเก้าอี้มีพนักพิงมีพนักพิงหน้าที่วางแขน เขานึกถึงหนังสือการจัดการอันดับที่อ่านที่แผงขายหนังสือเล่มนั้นตอนนั้นยังหัวฟัดหัวเหวี่ยงที่หนึ่งร้อยอันดับหาเศรษฐีของโลกบำเพ็ญเพียรไม่มีชื่อตนตอนนี้เขารู้แล้วว่าหนังสือเล่มนั้นไม่ได้หลอกเขาบนหน้าผากตัวเองจารึกอักษรสีดำตัวใหญ่ว่ายากจนข้นแค้นยิ่งนักพูดถึงเรื่องนี้หนังสือเล่มนั้นไม่รู้ไปอยู่ที่ใดก็ไม่รู้ข้ายังอ่านไม่ทันจบก็หายไปเสียแล้วผ่านไปสักพักม่านที่ร้อยกระปังหาแดงสลับไข่มุกน้ำจืดก็ส่งเสียงดังกระทบกันผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงแช่มช้อยสง่างามสองคนสวมชุดเซียนผ้าโปร่งสีขาวของสำนักหรูเพิงพริ้วกายมาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาเลิกม่านมุกเข้ามาหลุบตาพลางยอบกายน้ำเสียงสายสนอรากับนกขมิ้นขับขานเซียนจินเจ้าสำนักมาถึงแล้วจบคำบุรุษอาวุโส สี่สิบกว่าปีผู้หนึ่งเดินยิ้มแย้มเข้ามาก็มีรูปโฉมธรรมดาออกจะไม่กินอายแบบปัญญาชนอยู่บ้างลักษณะสามัญเช่นนี้จึงมักเกรงไปในกลุ่มคนได้ทันทีนอกจากผิวที่ขาวอย่างยิ่งแล้วดูเหมือนจะไม่มีจุดใดโดดเด่นสะดุดตาแต่พอเขาเอ่ยปากโม่รานที่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ก็แทบพ่นชาพรวดไอ้ยาเจ้าสำนักเสียเจ้าสำนักเสียข้าน้อยขอต่อดาว ขอต่อเดือนขอทุกท่านขอให้ท่านมาถึงนักหรือเฟิงในเร็ววันดูท่านสี่มาคราวนี้มีสง่าราศีภูมิฐานผ่าเผย ยอดบุรุษในปฐพีไม่มีผู้ใดเทียมดียิ่งนักดียิ่งนักเป็นบุญคุณบ้านต่ำต้อยของข้าแล้วประเสริฐประเสริฐประเสริฐเสียเหมืองกระอึ้งไปโมรานกระอึ้งคนระดับเจ้าสำนักอันดับหนึ่งในแต่ล่าพบเจ้าสำนักของยอดเก้าสื่อเชิงซึ่งเป็นอันดับหนึ่งจากสุดท้ายในสิบสำนักใหญ่กลับทุ่มสุดตัวเอ่ยคำยกยอสรรเสริญยาวเป็นห่างว่าวพูดว่าประเสริฐสามครั้งติดต่อกันยิ่งพูดยิ่งดังยิ่งพูดยิ่งกระตือรือร้นเขาสมเชี่ยจ้งยงเสียยกใหญ่เช่นนี้เชี่ยจ้งยงย่อมชอบใจนักยิ้มจนตาหยีที่ไหนกันที่ไหนกันเจ้าสำนักนั้นคงเกรงใจไปแล้วไม่ใช่เกรงใจข้าน้อยอิจฉาเจ้าสำนักเสียโดยแท้เจ้าสำนักเสียคือผู้กล้าแห่งยศองอาจหน้าเกรงขามชวนให้เลื่อมใสมองดูตัวข้าน้อยวัยกลางคนแล้วกับไร้ปณิธานสังขารร่วงโรยคงไว้แต่ไขมันรู้สึกละอายตนเองนักโอ้ยลุงก็ไว้ไขมัน นั้นกงเหลียวเอ่ยอย่างกระตือรือร้นเดิมเสียจ้องยงคิดจะควบคุมความรู้สึกไว้แต่หางนกยุงกลับคุมไว้ไม่อยู่รำแพนออกมาเล็กน้อยมีกล้ารับมีกล้ารับฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าสำนักหนานกง ท่านน่ะถ่อมตัวเกินไปแล้วชาติก่อนโมรานไม่เคยไปมาหาสู่หนานกงหลิวขณะข้าล้างสำนักรู้เฟิงคนคนนี้ก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วโมรานคร้านจะสนใจปลาซิวปลาสร้อยตัวนี้ทั้งไม่สนใจว่าสุดท้ายเขาจะตายด้วยหอกดาบไม้พลองกระหน่ำหรือว่าหนีไปเร้นกายปิดบังชื่อแท้ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ชาตินี้ได้พบหนานกงลิ่วใกล้ๆเป็นครั้งแรกครับเพราะว่าพอได้ยินน้ำเสียงอีกฝ่ายโม่หรานก็รู้สึกไม่ชอบก็เสียงเบาเอ่ยว่าที่แท้เจ้าสำนักอันดับหนึ่งในตลาดเป็นเอกที่ฝีปากนี่เอง เสี่ยเหมิงได้ยินเห็นด้วยกับเขายังหาได้ยากกระซิบว่ามิผิดเจ้าดูเวลาเขาเอ่ยปากเสียนั้นเรียกว่าวาทศิลป์เป็นเลิศโดยแท้แม้แต่กลิ่นดอกไม้อบอวลในห้องยังดมไม่ได้กินแล้วสิมีแต่กลิ่นหอมหวานจากลมปากของหนานกงหลิวหนานกงหลิวชมผู้ใหญ่จบขันมาชมผู้ยาวต่ออ้อยเยอะนี่คือบุตรรักของสวรรค์คุณชาย เซลเซียไม่ใช่หรือเสี่ยเหมิงปุกน้อยผู้ยากจนทว่ายามยากไร้ทว่าไม่สิ้นไร้ความสามารถเขาประสานมืออย่างเฉยชาเจ้าสำนักหนานกงช่างเป็นวีรบุรุษถือกำเนิดในวัยหนุ่มจริงๆหล่อแล้วร้ายกาจเจ้าดูจมูกนี่ดวงตานี่ห้าวหาญเปี่ยมพลังบิดาพยักไร้บุตรสุนัขดังว่าจริงๆเสี่ยเหมิงก็อึ้งอิมกี่ไปหนานกงหลิวหันเอกเสียจ้งยงสหายเสียข้าน้อยละอิจฉาท่านนักท่านดูที่ทอดตาไปทั่วล่าตอนนี้คุณชายบ้านใดมีความห้าวหาญทัดเทียมบูชาท่านสักครึ่งชุ่นบ้างข้าว่านะโลกบำเพ็ญเพียรกว้างใหญ่คนหนุ่มที่โดดเด่นมากพรสวรรค์มีมากมายหากบุตรชายท่านเป็นอันดับสองฉะนั้นมีผู้ใดเป็นอันดับหนึ่งแล้ว เดิมเสี่ยเหมิงยังตั้งแง่รังเกียจเขาแต่หนานกงลิ่วคล้ายมองไม่เห็นความห่างเหินบนหน้าเสี่ยเหมิงเลยทุ่มคำยกยอปอปั้นอันแสนเร่าร้อนทั้งกระบงลมมันตัวเสี่ยเหมิงทุ่มเสียจนคุณชายเสี่ยเสวีย เสี่ยวเสวียที่ยังเดิมยังดีๆอยู่เริ่มบนสุดท้ายก็เยอะรอยยิ้มออกมาหนึ่งเสี้ยวหนึ่งจนได้ตอนนี้เขากระซิบโมรานอีกครั้งสิ่งที่พูดจึงเป็น <coughs> เจ้าสำนักหนานกงคนนี้แม้ขี้หยอกไปบ้างแต่ก็พูดความจริงความจริงอะไรหรือโมรานรู้สึกขำชามเรืองมองเขาที่บอกว่าหากเจ้าเป็นอันดับสองในแต่ล่าก็ไม่มีผู้ใดเป็นอันดับหนึ่งหรือทำไมในงานชุมนุมเขาลิงซานข้าก็คือนั่นเป็นงานประลองผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจรมากมายล้วนไม่ได้เข้าร่วมจะคิดว่าวีรบุรุษในแต่ล่าจะมาแข่งขันในงานชุมนุมเล็กๆเล็กๆนั้นจริงหรือใบหน้าเสมืองแดงแล้วผ่านไปครู่หนึ่งกับมือมันอย่างไม่สบอารมณ์ช่างเถอะข้ารู้ว่าเจ้าอิจฉาข้าหากเป็นในวัยเยาว์โมรานต้องแย่เขาอีกเป็นแน่แต่เวลานี้พอคำพูดมาถึงปากก็รู้สึกว่านิสัยชอบเอาชนะและหลงตนของเสี่ยเหมิงไม่มีอะไรน่าคะคานด้วยดังนั้นจึงพยักหน้ายิ้มยิ้มเอาละเอาละข้าอิจฉาเจ้าเจ้าเก่งกาจสุดในโลกแล้ว เพียงแต่ตอนนี้เหลือบตาขึ้นมองไปทางหนานกงหลิวอีกครั้งรอยยิ้มในแววตาโม่หรานก็หายไปในโลกนี้มีคนชั่วหลากหลายประเภทบางคนผิดศีลธรรมบาปกรรมท้นฟ้า ทั่วล่าล้วนอยากจับตัวมาประหารสังหารแล้วจึงจะได้คืนความสงบสุขแต่ว่าบางคนนั้นร้ายกาจยิ่งนัก พวกเขาอาศัยลิ้นสามชุ่นไม่เน่าเปื่อยและความสามารถในการตบตูดม้าที่ฟันเฟะถึงกระดูกกลับไม่ถูกผู้คนประนามยามเหยียด รู้จักใช้คำพูดมีคารมมีวาทศิลป์ก็คืออะไรนะ ลิ้นสามชุ่นไม่เน่าเปื่อยรู้จักใช้วาทศิลป์ตบตูดม้าหมายถึงการประจบสอพร กลับไม่ถูกผู้คนประนามหยามเหยียดชาติก่อนโบราณคือคนประเภทแรก แต่สิ่งที่เขาเกลียดที่สุดมิใช่คนดีที่เป็นปรปักษ์กับเขาเหล่านั้นเขาไม่เกลียดเหมยหานเซี่ยไม่เกลียดเซี่ยเหมิงเขาถึงขั้นเลื่อมใสเห็นใจเยี่ยหวังฉีเขาเกลียดคนประเภทหนานกงหลิวเป็นที่สุดก็เพียงมีจุดให้หาผลประโยชน์แม้แม้เพียงเล็กน้อยก็ยอมคุกเข่าลงกับพื้นประจบประแจงเหมือนเลียริดสีดวงทวารของคนผู้อื่นไอ้บัดซบไอ้พวกสาวกดูดฝีเลียริดสีดวงตั้งแต่นั้นกงหลิวเข้ามาชูวันหนิงก็ยืนอยู่ข้างหน้าต่างตลอดมอทอดมองทิวทัศน์ใหญ่โตโออาเป็นระเบียบเรียบร้อยของสำนักหรูเฟิงที่สูงลมแรงม่านผ้าโปร่งพริ้วนุ่มหอมละมุนที่หน้าต่างดูเลือนรางคล้ายม่านหมอกชูวันหนิงยืนอยู่ท่ามกลางความเลือนรางนั้นความสนิทสนมเป็นกันเองและความกระตือรือร้นบริเวณหน้านั้นกงหลิวชะงักงันแต่ไม่นานกระปรับสีหน้าท่าทีกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็วเขาเดินไปที่หน้าต่างปรมาจารย์ฉูชูวันหนิงไม่ได้มองเขาเอ่ยสีหน้าเฉยชาเจ้าสำนักหนานกงระหว่างเรารู้ดูเช่นเห็นชาติกันมานานแล้วผ้าโปร่งเนื้อนุ่มหอมดุจทานวสันต์นั้นถูกลมตะวันออกพัดพริ้วสะบัดผ่านใบหน้าเขาทำให้ชูวันหนิงรู้สึกรำคาญนิดๆจึงยกมือขึ้นบังไว้เอ่ยเสียงเรียบ เฉยไม่จำเป็นต้องทักทายนานกงเหลียวจึงยิ้มว่าข้าน้อยมิได้มีเจตนาเป็นอื่นเห็นว่าไม่พบหน้าปรมาจารย์มาหลายปีจึงอยากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบสักคำก็เพียงเท่านี้ปรมาจารย์อย่าท่านต้องตั้งแง่ปฏิเสธอื่นด้วยเล่าข้ามาเพราะหนานกงซื่อชื่อวันนิงยังคงไม่หันไปไม่ใช่เพราะท่านซื่อเอ๋อได้พบท่านคงดีใจยิ่งนักแม้ท่านไม่ได้รับเขาเป็นศิษย์แต่ก็มีบุญคุณที่สั่งสอนชี้แนะเขาหลังจากท่านไปเขาบอกข้าอยู่เสมอว่าคิดถึงท่านครั้งเห็นชูวันนิงไม่ได้โต้แย้งอะไรนานกงเหลียวจึงกล่าวต่อว่าปรมาจารย์ ตอนที่เกิดเหตุฟ้าแยกที่ตำบลไฉเตี๋ยท่านผดุงคุณธรรมด้วยความเด็ดเดี่ยวทุล่าล้วนเลื่อมใสธรรมรับการช่วยเหลือจากไหว้จุ้ยใต้สื่อฟื้นคืนหยวนหยางแต่ร่างกายคงยังไม่หายดีกระมังสำนักหรูเฟิงตั้งใจเตรียมลูกกลอนบำรุงวิญญาณชั้นเลิศยี่สิบเมตรให้ท่านโดยเฉพาะถือเป็นการแสดงน้ำใจต่ออาจารย์แทนบรรดาเซียนในทล่าขอให้ปรมาจารย์รับนานกงหลิวในสุดชูวันหนิงหันไปมองเขาแต่ว่าคำเรียกขานก็เปลี่ยนไปเช่นกันเขาเก็บแขนที่ยกบังม่านผ้าโปร่งหันควับมาร่างเหยียดตรงผึ่งผายคล้ายกลืนไปในแสงตะวันในตาเขาราวกับมีประกายไฟคิ้วตาเคร่งขรึมราวกับฉาบด้วยเกล็ดน้ำแข็งแววตาหม่นทะมึนหน้าสะพรึงอย่ายกค่าสูงนักแค่สำนักรู้เฟิงของท่านจะกระพุมค่าแทนเหล่าเซียนในตลาดได้อย่างไรใครไว้หน้าท่านนั้นกงเหลียวมุมปากกระตุกรอยยิ้มบนใบหน้าไม่ได้ลดลงจากพักเอ่ยว่าดูท่านซี่ใหญ่จึงต้องจะจ้องยงรู้ว่าความสัมพันธ์วังชูวันหนิงกับหนานกงเหลียวไม่ดีนักทั้งโลกมาเป็นเพียรล้วนรู้ดีว่า ตอนที่ชูวันหนิงอายุสิบห้าปีหนานกงหลิวเคารพเขาเป็นแค่เขอชิงเลี้ยงดูปีปูเสืออย่างดีดูแลรับรองราวกับเทพว่าผ่านไปไม่กี่ปีจู่ๆชูวันหนิงขัดแย้งกับหนานกงหลิวต่อหน้าทารกำนันในตำหนักใหญ่สำนักหรูเฟิงสองคนมีปากเสียงกันคำที่พูดถึงก็คือสะจินเฉิงเทพศาสตราความต้องการของผู้ใต้ทะเลคุณธรรมป่วยมานานฟูเหรินสุดคือคนรอบข้างฟังจนมึนงงสับสนแต่ทุกคนรู้ว่าสุดท้ายชูวันหนิงมิอาจระงับโทสะตบโต๊ะลุกขึ้น ตอนนั้นก็รับค่าตอบแทนมากกว่าหมื่นตำลึงทองทุกเดือนมีศิลาวิญญาณยันวิญญาณนับพันแต่เขาไม่รับแม้แต่อัดเดียวเขาไม่ต้องการมันเขายืนอยู่ในตำหนักปลดถุงเฉียนคูณที่ข้างเอวต่อหน้าทุกคนคืนเงินที่เหลือทั้งหมดจากนั้นถอดครอบเกี้ยวหยกอาจารย์ระดับสูงที่หนานกงหลิวมอบให้เขาตอนที่มาเป็นเขยชิงออกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไม่พูดอะไรสักคำเส้นผมของเขาสยายลงมาคืนครอบเกี้ยวหยกให้เจ้าหน้าที่กองพิธีการของสำนักหรูเฟิงไปนี่คือฉากหนึ่งที่นักเล่านิทานทั้งหลายในโลกบำเพ็ญเพียรระดับล่างเล่ากันอย่างออกรสหนานกงหลิวสีหน้าไม่น่ามองแต่ก็ยังพยายามประนีประนอมนั้นเอ่ยกับชูมันอิงว่าเซียนจางรับใช้สำนักเรามานานหากต้องการจากไปเงินที่ตกลงกันก็ยังต้องชำระให้สำนักหรูเฟิงไม่อยากตกเป็นขี้ปากว่าเอาเปรียบคนชูวันนิงกลับกล่าวว่า ในอดีตข้ารับใช้ช่วยเหลือสำนักเพียงเพื่อตอบแทนบุญคุณหลงฟูเหรินที่อุปการะแต่บัดนี้ฟูเหรินล่วงลับไปแล้วสำนักอันทรงเกียรติของท่านกับข้าศีลไม่เสมอกันข้าไม่มีความคิดอยู่ต่ออีกเรื่องเงินก็ไม่จำเป็นแล้วข้าละอายที่จะกินเบี้ยหวัดท่านพุทธจกประหารกายพระจากไปอำลาสำนักหรูเฟิงเดิมเสียจ้งยงคิดว่านักเล่านิทานเล่าเกินจริงด้วยเหตุนี้ครั้งหนึ่งจึงเคยเรียบเรียบเคียงเคียงถามชูหวันอิงว่า สำนักหรูเฟิงล่วงเกินเขาอย่างไรกันแน่แต่ชูวันหนิงไม่ชอบนินทาลำหลังจึงเพียงส่างหน้าไม่เคยเล่ารายละเอียดแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วคำพูดของนักเล่านิทานอาจไม่ได้เกินจริงไปแม้แต่น้อยหวังฟูเหรินเห็นบรรยากาศชะงักงันก็อดเข้าไปไกล่เกลี่ยไม่ได้เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่าผู้อาวุโสอี้เหิงท่านยามบันดาลโทสะโมโหแล้วจะส่งผลเสียต่อร่างกายจะรักหันไปกระว่านานกงเลี้ยวนานกงเซียนจินความปรารถนาดีของท่านเรารับไปแล้วแต่ยศเขาสื่อเชิงไม่ขาดแคลนศิลาวิญญาณและโอสถล้ำค่าลูกกรบำรุงวิญญาณของท่านเรามิอาจรับฮ่าฮ่าฟูหรนกล่าวมิผิด เป็นข้าน้อยครุ่นคิดไม่รอบคอบนานกงหลิวหาทางลงได้จะเอ่ยตามน้ำเสียงผู้เอาโสเหิงล่วงเกินแล้วขอผู้โสโปรดอย่าเก็บมาใส่ใจโมรานมองดูอยู่ด้านข้างพรางคิดในใจคนผู้นี้ถูกอาจารย์สาดน้ำเย็นใส่หน้าแล้วยังกล้าหน้าเป็นได้ถึงเพียงนี้ร้ายกาจจริงๆ หมายถึงทำให้เสียความรู้สึกสาดน้ำเย็นใส่หน้า คิดเช่นนี้พลางก้มหน้าก้มตาดื่มชารือเจ้าเสียชิง ชาเขียวชนิดหนึ่งได้ชื่อนี้เพราะเป็นใบชาที่เก็บครั้งแรกในต้นไม้เริ่มแตกใบเขียวหลังฤดูหนาว เป็นชาเขียวชั้นสูงตะวันฉายหิมะเขียว รื่อเจ้าเสียนชิง คาดไม่ถึงว่าชั่วขณะเขาก้มหน้าดื่มชานั้นนานคงเดี๋ยวก็ยิ้มตาเหยียเดินมาตรงหน้าเขาแล้ว จบตอนครับ ขอบคุณครับ